สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รายการใครๆก็เข้าครัวนะคะ เมนูที่เจนจะมานำเสนอในวันนี้นะคะ ก็คือเครมบรูเล่มะม่วงค่ะสำหรับเครมบรูเล่เนี่ยหลายคนอาจจะคุ้นเคยกันดีนะคะ แต่วันนี้ค่ะความพิเศษก็คือเราจะใส่เนื้อมะม่วงเข้าไปในตัวเครมบรูเล่ด้วยค่ะ เพื่อให้มีความหอมสดชื่นของมะม่วงเข้ามานะคะสำหรับเมนูนี้นะคะง่ายมากเลยค่ะ น้องๆหนูๆนะคะ สามารถทำเองที่บ้านได้ส่วนผสมก็มีไม่เยอะเลย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับวิธีทำเครมบรูเล่มะม่วงนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เดี๋ยวเราจะมาบดมะม่วงกันก่อนนะคะ เราจะใช้ส้อมนะคะในการบด ก็คือมะม่วงที่ฉันใช้เนี่ยเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ ถ้าที่บ้านอยากจะลองเป็นมะม่วงอกร่องมะม่วงอื่นเนี่ยก็ได้ค่ะ ตามที่ หาได้เลยค่ะ โอเค หรือว่าถ้าสมมติว่าใครเนี่ยนะคะทำเป็นจำนวนเยอะๆเนี่ยจะแนะนำให้ใช้เครื่องปั่นเลยก็ได้ อันนี้เจนทำ ส่วนผสมนิดเดียวนะคะ เราก็เลยใช้ส้อมบดเอา โอเคค่ะ พอบดได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเจนจะ เทนมนะคะ ลงในหม้อนะคะ ตามด้วยครีมนะคะ น้ำตาลค่ะ และสุดท้ายนะคะ จะใส่เกลือเข้าไปค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะคนนะคะ ให้น้ำตาลเนี่ยละลาย แล้วก็ ส่วนผสมนี้เดือดแบบว่าไม่ต้องเดือดจัดนะคะ จะเดือดแค่ผุดๆพอนะคะ ระหว่างที่เรารอส่วนผสมนี้เดือดนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไข่แดงนะคะ ลงเข้าไปตีค่ะ ใส่ไว้ในโบว์นะคะ โอเค เดี๋ยวเรารอส่วนผสมนี้ นิดนึง พอนมเริ่มเดือดแล้วเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะค่อยๆเทใส่ในส่วนผสมของไข่แดงนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะเรียกว่าการ tempering นะคะก็คือเราจะปรับอุณหภูมิไข่แดงเนี่ยให้เข้ากับนมนะคะเพื่อที่ว่าพอเราเอามาต้มใหม่เนี่ยมันจะไม่สุกนะคะ เดี๋ยวพอเราได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเจนขอไปเตรียมหม้อแบงมารีนะคะเดี๋ยวเราจะต้องใช้ตัว Double Boiler นะคะในการทำให้ส่วนผสมเนี้ย ข้นขึ้นมานิดนึงค่ะ น้ำแบงมารีเราเดือดเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาส่วนผสมนี้นะคะตั้งไว้บนหม้อที่อยู่บนน้ำเดือดนะคะแล้วก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆค่ะพอส่วนผสมได้แล้วเนี่ย ตัวส่วนผสมเนี่ยจะค่อนข้าง มีความแบบติดขึ้นมานะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะส่วนผสมเราก็เริ่มข้นตัวขึ้นแล้วนะคะเดี๋ยววิธีสังเกตนะคะถ้าใครที่บ้านเนี่ยมีพายไม้นะคะให้เอาจุ่มเข้าไปนะคะแล้วพอเอานิ้วปาดเนี่ยเขาจะอยู่ตัวจะไม่ไหลลงมานะคะ แล้วก็ตอนนี้ฟองก็จะเริ่มแบบว่าช้าลงเวลาเราคนฟองมันจะ เคลื่อนตัวช้าลงนะคะ ขั้นตอนนี้แบบว่าถ้าจะหมักผมก็สตีมได้เลย โอเคค่ะได้แล้วค่ะเดี๋ยวเราจะยกลงออกจากเตานะคะแล้วก็เดี๋ยวเราเอาเข้า ถาดพิมพ์เลยค่ะ ค่ะพอส่วนผสมเราได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่มะม่วงที่เราบดเอาไว้นะคะเข้าไปในส่วนผสมเลย นะคะ คนให้เข้ากันนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะ ตักส่วนผสมนะคะใส่พิมพ์ค่ะแล้วก็เอาไปอบกัน ตัวนี้นะคะ พอเราใส่พิมพ์อบแล้วเนี่ยให้เราก่อนอบนะคะเราจะใส่น้ำเข้าไปในพิมพ์นะคะ เพื่อที่ว่าอุณหภูมิจะไม่ร้อนจัดจนเกินไปนะคะแล้วก็มีสตีมขึ้นมานิดนึง โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำเข้าไปในถาดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเข้าอบนะคะ ไฟบนล่างที่อุณหภูมิ 120 องศานะคะ ประมาณ 40-45 นาทีค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายในการทำเครมบรูเล่มะม่วงของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะ burn หน้ามันค่ะ ให้หน้าดำเลย ก็คืออันแรกนะคะ เราจะใส่น้ำตาลค่อยๆโรยเข้าไปนะคะ โอเค อันนี้น้องๆหนูๆถ้าทำที่บ้านนะคะ ส่วนนี้ให้ผู้ปกครองช่วยทำดีกว่านะคะ เพราะว่าอันตรายมาก เราจะใช้ที่ burn นะคะ พ่นไฟค่ะ เข้าไป ให้น้ำตาลด้านบนนะคะ จะเป็นคาราเมลขึ้นมานะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ burn หน้าตัวเครมบรูเล่เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะตกแต่งด้วยมะม่วงนะคะ ที่หั่นเต๋าไว้ ผิวมะนาวนะคะ ก็เอามาโรยตกแต่งได้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูเครมบรูเล่มะม่วงนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะจัดเสิร์ฟค่ะ โอเค นี่ค่ะสำหรับตัว เครมบรูเล่มะม่วงนะคะ เราจะเสิร์ฟร้อนนะคะ ก็คือหลังจากที่เรา burn ไฟแล้วเนี่ย ให้เราเสิร์ฟทันทีนะคะ ตรงคาราเมลด้านบนนะคะ จะมีความกรอบอยู่แล้วก็ด้านล่างจะนุ่มนิ่มนะคะ เป็นเครมบรูเล่นุ่มนิ่มนะคะโอเคค่ะสำหรับเมนูตัวนี้นะคะ เสร็จแล้ว ใครที่สนใจอยากจะทำนะคะ ไปติดตามสูตรแบบ ละเอียดได้ที่ foodtravel.tv นะคะสำหรับวันนี้เจนขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในเมนูหน้าค่ะ บ๊ายบาย